สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้ป้าน้อยสิพามาเฮ็ดแนวกินอีกแล้วเด้อจ้าวันนี้ป้าน้อยเว้ากับโทรศัพท์อีกแล้วเด้อจ้า <laughs> เดี๋ยวป้าน้อยสิพายำปลาหมึก กับ ปลาหมึกกับกุ้งยำซีฟู้ดเนาะจ้ะซอยหัวหอมแดง ยำเนาะจ้ะเนาะ ป้าน้อยเตรียมเครื่องด้วยจ้ะพี่น้องหัวหอมแดง หัวหอมแดงซอย หัวหอมใหญ่ เอาเครื่องเดียวพอ เอากับตะไคร้ แสบตาเลยจ้า ตะไคร้ซอยด้วยจ้า ต้นหอม ต้นหอมนะจ๊ะ เขาเรียกผักอีหยังเนี่ย ซอยบักพริกเลยจ้ะ อันนี้ยำบ่เผ็ดเนาะจ้ะเนาะให้แฟนเพิ่นกินนำเพิ่นบักนาวเนาะจ้ะเนาะบักนาว นี่เนาะจ้ะเนาะ หอมแดงตะไคร้หอมหัวแดงใหญ่แล้วก็ใบขึ้นจ่ายแล้วก็พริก มะนาวต้นหอม สปริงอเนียนเนาะจ้ะเนาะ เนาะจ้ะ นี่เตรียมแล้วจ้ะซีฟู้ดค่ะปลาหมึกเลยจ้ะนี่ กุ้ง แกะไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาลวกกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ต้มน้ำลวก เดี๋ยวป้าน้อยปิดไฟต้มน้ำลวก
น้ำให้ร้อนเนาะจ้ะเนาะรอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ เริ่มลวก ปลาหมึกเลยเนาะจ้ะเนาะ รอน้ำร้อนเนาะจ้ะ ก่อนอื่นเนาะจ้ะเนาะเราเซตน้ำซุปเราเอาหมูสับมาใส่จักหน่อยเนาะจ้ะจักช้อนหนึ่งเพราะให้มันน้ำซุปมันแซ่บเนาะจ้ะเนาะ อันน้ำมันร้อนเราก็ใส่หมูลงไปเนาะจ้ะช้อนหนึ่ง แล้วเราก็ใส่น้ำปลาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เติมรสดีจักช้อนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะให้น้ำซุปมันแซ่บๆแล้วเราสิลวกปลาหมึกเนาะจ้ะเติมน้ำซุปให้มันแซ่บซื่อๆแล้วจ้ะเนาะให้มันรสดีจักหน่อยหนึ่งตามด้วยเราก็เอาปลาหมึกนะจ้ะมาลวก ลวกให้มันสุกแล้วเราตักขึ้นเนาะจ้ะเนาะ อันน้ำซุปอันนี้เราไปแต่ใส่ตอนมันหนักขาดน้ำจักหน่อยหนึ่งก็ได้เนาะจ้ะเนาะน้ำซุปอันนี้เราลวกปลาหมึกมันก็สิแซ่บเนาะจ้ะเนาะ ลวกแล้วมันก็สิแบบรสมันกลมกล่อมเข้ากับเนื้อนะจ๊ะแล้วเราก็ตักขึ้นเนาะจ้ะเนาะ
ลวกปลาหมึกได้แล้วเนาะจ้ะเนาะ
ตักขึ้นเราก็เอากุ้งมาลวกต่อเลยจ้ะ กุ้งลวกเสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นเลยจ้ะพักไว้แล้วเราก็จะเริ่มมายำเลยกันเลยเนาะจ้ะเนาะ แรกเลยจ้ะเทกุ้งนะจ๊ะที่ลวกแล้วจ้ะ กับปลาหมึกที่ลวกแล้วนะจ๊ะร่วมกันเลยจ้ะเทร่วมกันหมดเลยเด้อ แล้วก็เราก็เอาเครื่องปรุงมาใส่เนาะจ้ะเนาะเครื่องปรุงที่เราหั่นเตรียมไว้เนาะจ้ะเนาะต้นหัวหอมแดงตะไคร้พวกนี้นะจ๊ะรวมๆที่เราหั่นไว้นะจ๊ะใส่ให้หมดเลยจ้ะทุกอย่างเลย ใส่ทุกอย่างเลยจ้ะร่วมกันให้หมดเราก็คนนะจ๊ะเนาะ แล้วเราก็ใส่น้ำปลา น้ำตาลมะนาว ร่วมกันนะจ๊ะซิมเบิ่งว่ามันแซ่บบ่เราเติมอะไรที่เรามักนะจ๊ะมะนาวนะจ๊ะเติมมะนาวเติมมัน
บักนาวเลยจ้ะ
นี่จ้ะ บักนาวมันเปรี้ยวแน่ เฮาก็ใส่หลายหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ แล้วแต่ความมักนะจ๊ะ
ใส่น้ำปลา
น้ำปรุงน้ำปลา
เติมน้ำซุปจักหน่อยนะจ๊ะ
น้ำซุปอีกเนาะจ้ะ
นี่เมื่อกี้
น้ำซุปที่เฮาลวกอะจ้ะ มันแซ่บเพราะว่าเฮาปรุงไว้แล้วนะจ๊ะเนาะ ใส่พริกนำจ้ะ ป้าน้อยใส่พริกเพิ่มจ้ะ มันบ่เผ็ด คนเลยจ้ะ ทีนี้ซิมเบิ่งมันแซ่บบ่ แนวใดมักแนวใดเฮาก็เติมนั่นนะจ๊ะเนาะ ใส่น้ำตาลนำเด้อจ้ะ ลืมบอก คนให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ หน้าตาก็เป็นจั่งซี้เด้อจ้า ไปยำซีดฟูดเด้อจ้ะ โอ้ย ปลาหมึกเคิ่งโลพี่น้อง 100 เดียว 110 บาทเคิ่งโล อันกับกุ้งอีก 120 บาทเคิ่งโลพี่น้อง ถืกคักนะ เมืองไทยพี่น้อง 200 กว่าบาทนั่นแหละพี่น้องนะ 200 กว่าบาท ได้จานบักใหญ่หนึ่ง เบิ่งแน่ล่ะ เดี๋ยวมากินกันเลยเด้อจ้า ท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้เฮ็ดยูทูบต่อไปเด้อจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า ทุกๆ คน
ซุป